ฟังใจเขาคนนั้นในตอนนี้นะคะ เขาคนนั้นคนที่คุณคิดถึงตอนนี้ เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ ทำอะไรสักอย่าง ไว้ตรงนี้นะคะ ใบที่สองนะคะ อยากอยู่อยากอยาก ใจโทรมโทรม แค่หลับตา ความสุขใกล้ๆ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะ คุณและเขาอาจจะมีเรื่องราวที่เจ็บปวดหัวใจเสียใจนะคะ เขาเสียใจนะคะ กับเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมา เขาคิดถึงรอยยิ้มของคุณนะคะ คุณเป็นความสุขของเขานะคะ เก้าเหรียญนะคะ แค่หลับตานะคะ เขาก็คิดถึงคุณนะคะ บางท่านอาจจะมีการฝันถึงกันได้นะคะ ตอนนี้เขารอคอยคุณอยู่นะคะ อยากอยู่อยากอยากนะคะ เขาตอนนี้เขาคิดว่าเขาอยากจะทำอะไรสักอย่างนะคะ ในความรู้สึกของเขาหรือในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ